หมายถึงมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างพูดเรื่องงาน
ก็งาน Emporium EmQuartier Chinese New Year สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ยิ่งใหญ่จริง เป็นงานที่อลังการมาก ตั้งแต่ที่เราเห็นหัวมังกรแล้ว แล้วเปิดตัวได้พี่ต่อด้วยพี่หญิงด้วย โอ้โห แต่ละคนนี่คือเบอร์ต้นๆของไทยทั้งนั้นเลย ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้ แล้วก็ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับค่ำคืนนี้ครับ
โอเคตรุษจีนอย่างนี้ค่ะอั่งเปาเอยอะไรเอยใดๆคาดหวังไหมเรื่องอั่งเปาค่ะ
หมายถึงว่าจะได้ไหมเหรอ
หรือว่าเราจะไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้
เออไม่คาดหวังแล้วไม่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 ได้คาดหวังว่าจะได้ ไม่ได้คาดหวังทุกปีอยู่แล้วอ่ะ
เออ
รู้สึกว่าเออปีนี้รู้สึกว่าอยากเป็นปีที่ได้ให้มากกว่า
แต่ปีนี้เห็นว่าแฟนคลับเอามาให้เตรียมมาให้เป็นช่อดอกไม้เลยเห็นยัง
อือฮึ
เห็นไหมเห็นไหมแฟนคลับ
เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ดูครับ
หลายช่อด้วยนะแบบเต็มเลย
เห็น
ยังไม่ทันได้ดูเดี๋ยวจะออกไปดู
ได้ยังไม่เห็นเลย ยังเดินมาไม่ถึง
รู้สึกยังไงบ้างที่เวลาเราไปไหนมาไหนแฟนๆก็เออจะแบบว่าหาคงหาของมาเปย์เรา
อ๋อเขาเรียกว่า
รู้สึกยังไงบ้าง
เขาเรียกว่าเขาเขาส่งต่อความสุขให้เราดีกว่า ไม่ไม่ใช่คำว่าเปย์มันดูดูแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ล่อแหลมเกินไปอย่างเงี้ยครับ ก็
โอเค
ก็เราเราก็รู้สึกดีใจรู้สึกดีใจครับที่ ที่ที่แฟนคลับก็ยังสนับสนุนพวกเราอยู่เงี้ยครับ ก็อย่างอย่างที่บอกคือต่อต่อไปอย่างของผมอย่างเงี้ย อย่างวันเกิดเนาะที่ที่ที่พูดไปก็คืออยากอยากทำบุญอย่างเงี้ยเราได้มาเต็มที่แล้วเราก็อยากให้ให้ให้คนอื่นบ้างเงี้ยครับเหมือนช่วงย่าก็ให้ไปแล้วอย่างเงี้ยอืมก็ดีใจนะพี่ที่ที่ยังยังยังมีคนรอตาม support พวกเราอยู่ครับ
ตั้งอ่าตั้งแต่ตั้งแต่เราแบบรับงานคู่กันมาอะไรอย่างเงี้ยเคยมีแฟนคลับเอาอะไรมาให้แบบเป็นแปลกๆหรือแบบยิ่งใหญ่มากๆที่สุดไหมมีไหมมีไหม
แปลกเหรอ
เอาเอาแปลกๆก่อนก็ได้พี่ฟิล์มมีไหมพี่
พี่ฟิล์มมีอะไร มีไหม
ไม่สัมภาษณ์ได้หมดแล้วอ่ะ
หรอ
ใช่คุณมาช้า
<laughs> เออเหมือนเหมือนเหมือนเคยโดนถามไปแล้วเรื่องเนี้ยใช่
เอาหรอหรอหรอแล้วแบบว่ามีของแบบว่าที่เป็นของสำคัญในชีวิตไหมแบบของสำคัญที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ทุกอย่างสำคัญหมดอ่ะ ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าทุกชิ้นที่เขาให้มันคือความรักที่เขาให้ผมอ่ะ ผมคิดแค่เนี้ย ผมรู้สึกว่าผมผมไม่อยากให้ ไม่ได้อยากให้ค่าค่ากับ กับของขนาดนะผมรู้สึกว่าผมแค่ ผมอยากผมอยากรับความรู้สึกเขามากกว่าว่าเอ้ยสิ่งนี้เขาตั้งใจทำให้เรานะ สิ่งนี้เขาให้เราด้วยความสุขนะแล้วผมก็อยากให้ทุกคนที่ไม่ว่าจะให้อะไรก็ตามผมอยากให้เขามีความสุข ในในการที่ได้สนับสนุนพวกเราทั้งสองคน
แค่เจอกันก็แค่
มากกว่า
happy แล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
แค่เจอกัน
เวลาแค่เจอกันอ่ะ
ก็แค่ happy แล้ว
ใช่เพราะผมรู้สึกว่า ไม่รู้สิ
คือแค่เขามาเจอก็รู้สึกว่าดีใจแล้วป่ะพี่
ผมเจอ อืม
ถ้างานไหนถ้าไม่มีแฟนคลับมาคงแบบโหวงๆอ่ะคงรู้สึกแบบ <laughs> เปลี่ยวๆยังไงไม่รู้เงาๆอ่ะ จริง
อ่ะได้ข่าวมีล่าสุดซื้อแฟนคลับซื้อดาวเป็นชื่อเราให้เล่าให้ฟังได้ไหมเรื่องนี้
อ๋อ ตอนแรกอะผมไม่รู้ว่าดาวอ่าไอกรอบกรอบรูปเนี้ยที่เป็นรูปดาวบนบนอ่าบนเอกภพเนี่ยมันคืออะไรบนจักรวาลเนี่ยมันจะมาเป็นรูปแบบนั้นเลยเหมือนเวลาเราส่องกล้องขึ้นไปบน บนอวกาศเราจะเห็นอย่างนั้นไงผมก็เอ๊ะอะไรวะกรอบรูปแบบนี้ก็เลยลองถามถามเพื่อนลองดูเขาเลยบอกว่าอ๋อแฟนคลับซื้อดาวให้นะอันเนี้ยอย่างเงี้ย ก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วก็เลยลองไป search ดูว่ามีชื่อตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ารักดีเออชอบ
อ่า happy ไหมแฟนคลับแบบว่าเออทำให้เราขนาดนี้
ปี้ครับ happy จริงๆตั้งแต่ เออเอาจริงๆผม happy ของขวัญทุกอย่างตั้งแต่น้ำตาลปั้นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ผมผมก็มีความสุขแล้วที่ผมได้ผมก็เก็บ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 ไว้ตลอดอย่างเงี้ยครับจนเป็นชิ้นใหญ่ๆที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้คือเป็นต้นไม้แบบใหญ่ๆเลยอ่ะ อันนั้นคือแบกกลับแบกเองด้วย แล้วก็เออเราเรามีความสุขอย่างที่เขาที่เขาทำด้วยใจแล้วเรารู้แหละว่าเวลาเขาจะให้อะไรเราอ่ะคงเหมือนเราเวลาอยากให้ใครอ่ะสักคนอ่ะเราจะตามหาเราจะหาสิ่งที่เอ๊ะเขาจะชอบหรือเปล่าเราให้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยก็คงคิดเหมือนกันอืมเขาคงตั้งใจให้เราทุกชิ้นจริงๆก็เลยเก็บไว้ฮะ
ฟิฟิล์มเรื่องนี้อ่ะเรื่องนี้นะ
ดูข่าวก่อนดูข่าวก่อน
เราก็ติดโผว่าเขาว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
โดนโยง
ครับคู่จิ้นหวานพูดมาเลย
อ่ะได้นะ
อ่านเลย
อ่ะโดนโยงอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าไปฟ้องผู้ใหญ่ให้แบบมาให้จิ้นกันให้แบบเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองมีตลอดเวลา
ฟ้อง
ไม่ฟ้อง
ฟ้องอะไรอ่ะฟ้องใคร
เหมือนกับว่าแบบเออ
ไปบอกผู้ใหญ่
ปั่นกระแสเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เรากระแสตกอ่ะชี้แจงเดี๋ยวแบบ
ใช่
แล้วก็ติดเป็นหนึ่งในโผอะไรอย่างนี้
เหรอ
เหรอ
ที่คนเดากันอะไรอย่างนี้
โดนโยงว่าเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเราเคลียร์หน่อยเร็ว
ไม่ใช่อะไรก็ว่าไป
ผมรู้สึกว่าไม่ใช่นะ
เออ
ก็ผมผมก็รู้สึกผมเป็นผมอ่ะ
ไม่มี
ผมผมผมก็คือผมแจมก็คือแจมก็
ก็เราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่อยู่แล้วก็ไม่มีอะไร
ใช่ครับคือ คือถ้าถ้ากลัวจะเรตติ้งตกถ้าวันหนึ่งมันตกมันก็ตกอะพี่ เราเรามันก็ต้องมันก็เป็นสัจธรรมของโลกมันมีขึ้นเราเป็นขึ้นลูกใหม่มาวันหนึ่งมันก็มีเราก็เก่าเขาก็มีขึ้นลูกใหม่มาอีกมันมันเป็นวัฏจักรของ ของโลกของวงของวงการนี้เรา ผมอยู่มาห้าปีแล้วอะ
เออเรารู้สึกไงที่คนทายว่าเป็นคู่เราอะไร
เฮ้ยผมผมผมเฉยๆผมว่าเฮ้ยมาออกงานมาออกงานด้วยกันก็ก็จอยผมจอยแจมจอยแฟนคลับจอย happy
เออ
แค่นั้นเอง
สิ่งคือสิ่งที่ได้เห็นมันก็คือตัวตนของพวกเราทั้งสองคน
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้อยากคิดอะไรเยอะอะเพราะ เราเป็นเราให้มีความสุขในทุกทุกๆวันดีกว่าถ้าสมมติว่า วันหนึ่ง เราพยายาม force ทุกอย่าง force ตัวเอง force force ผู้ใหญ่สุดท้ายมันมันก็ไม่ใช่เราอะครับ
ครับแจมแจมว่าไงบ้างแจมว่าไงรู้สึกไงบ้างตัวเอง
อะไรนะครับ
ตัวแจมเอง
ไม่ได้ยินเสียง
ที่โดนข่าวประมาณนี้ใช่ไหมครับก็ ผมก็เป็นของผมอย่างเงี้ยแหละก็เหมือนที่พี่ฟิล์มบอกเหมือนกันคือ เราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่งานแรกจนถึงงานนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปอ่ะผมมองว่าคนรักเรามากขึ้นมากกว่า แล้ว ผมก็โฟกัสแค่แค่ความรักที่เขามอบให้ผมกับพี่ฟิล์มไปออกงานผมโฟกัสแค่ว่า อ่ะกระแสกระแสไม่รู้หรอกว่าจะดีขนาดไหนในวันนั้นแต่ขอให้มาเจอเป็นแฟนมาทำงานแล้วมันมีความสุขไปกับงานวันหนึ่งมันไม่มีก็อย่างที่ว่าครับมันคือสัจสัจธรรมของมนุษย์อ่ะสุดท้ายมันได้มามันก็ต้องหายไปอยู่ดีเรากินข้าวอิ่มอีกวันหนึ่งเราก็ต้องหิวอ่ะถูกปะล่ะมันมันเป็นเรื่องปกติที่อยู่เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็คงหายหายไปตามกาลเวลาอย่างเงี้ยครับแต่ว่า พวกผมอะอยากเก็บ moment ความทรงจำมากกว่าแบบเราเจอกันอย่างเงี้ยเจอกันเจอกันเราเก็บมุมมองตรงนั้นดีกว่า ใช่ก็ก็ไม่ได้โฟกัสว่าแบบเออไม่มีงานไปอะไรไปสร้างกระแสให้ผู้ใหญ่มาสงสารไม่ใช่ครับ
อย่างความหวานที่ได้เห็นกันมันคือความหวานที่เราอยากจะอยากจะดูแลกันและกันหรือว่าอยากอยากจะให้แบบแฟนคลับได้เห็นในมุมนี้ค่ะ
คือผมกับพี่ฟิล์มอ่ะที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนเข้าผมเข้าวงการแรกๆผมรักพี่เขายังไงผมก็รักอย่างนั้น เราต้องเรา support กันตลอดอยู่แล้วพี่คือพี่เขาล้มผมก็ผมก็พร้อมจะช่วยคือมัน เราอย่างผมก็เคยล้มมาก่อนพี่เขาก็ช่วยครับรอ support กันตลอด ผมผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะผมไม่รู้จะมา fake ทำไมแล้วไม่รู้ว่าจะมาจับตรงนี้ให้จิ้นอะไรยังไงเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่
ปีแบบว่าไงล่ะเขาเขาบอกว่าเราก็ดูแลเขา
ครับ
อ่าแต่บอกว่าเราก็ดูแลเขามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย
คือน้องก็ประทับใจเราอะไรอย่างเงี้ยในความ
ผมว่า ก็ทำงานด้วยกัน ผมก็ผมก็ช่วยเหลือทุกคนนะครับไม่ใช่แค่แจมเพราะว่า
อืม
เราทำงานด้วยกันอย่างผมผมพูดไว้เสมอว่าละครหนึ่งเรื่องอ่ะเก่งคนเดียวไม่ได้ดังคนเดียวไม่ได้ เก่งให้ตายดังให้ตายยังไงแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเราไม่ทำงานเป็นทีมอ่ะทีมเวิร์กยังไงก็สำคัญที่สุด คือไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นแจมหรือเป็นคนอื่นๆในเรื่องก็ตามถ้าสมมติว่าอันไหนที่เราสามารถช่วยเขาได้เราก็ช่วยเต็มที่เท่าเท่าที่เราสามารถช่วยได้นะ
อ่าอ่าก็
ข่าวข่าวด้านลบมันกวนใจเราบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ข่าวด้านลบมันกวนใจเราบ้างไหม
เอาด้านลบกวนใจไหม
ข่าวด้านลบกวนใจบ้างไหม ก็มีบ้างครับมนุษย์ห้าม บางทีบางทีก็อยากจะห้ามความรู้สึกตัวเองหรือห้ามความคิดตัวเองไม่ให้รู้สึกแต่ว่า ผมผมจะไม่จมอยู่กับมันนานแค่นั้นเองเพราะผมรู้สึกว่าจมอยู่กับมันไปชีวิตผมไม่มีอะไรดีขึ้นมา เอาเอาเวลาเอาเวลาไปโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองดีกว่า
อ่ะเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีละครคู่กันอีกอะไรยังไงมีข่าวลือ
โอ้ละครคู่อีกไหม
มีละครคู่กันจริงๆหรือเปล่า
เร็วๆนี้ ครับ
<laughs> คำเดิม
ยังพูดอะไรไม่ได้
เร็วๆนี้
มีผลงานให้กันอีก
ให้เราลุ้นให้เราลุ้นกันเอา
ไปรอลุ้นกันเอาครับ
ครับ
ภายในปีนี้ไหมคะ
ภายในปีนี้ภายในปีนี้ครับ
ไปนี้ไปนี้ครับ
พูดได้กว่ามือได้มากกว่าเดิมยังเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
อะไรที่รู้ ที่รู้ไปก็รู้ได้เท่านั้นแหละฮะ แต่มีแน่นอนมีแน่นอนเราติดตามครับ
รอติดตามดีกว่าเออ
ครับ
คือมันยังพูดอะไรมากไม่ได้ไง
โดนด่า
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวโดนด่าเพราะว่าข้างๆอ่ะ
พี่เข้าใจพี่
เออ
มองตาเขม็งแล้ว
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ ครับ
แจมมีนะเดี๋ยว
น้องแจมน้องแจมแม่แม่บอกให้เข้าไลน์บ้านคู่บ่อยหน่อยนะครับน้องแจมไลน์ครับไลน์น้องหมาแมว
ครับ ครับผม
รักน้องแจมคิดถึงน้องฟิล์มด้วยครับ
ครับ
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 โอเค insert